สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ครับเขตกทมครับ ทีมงานมาจากอำเภอพานทองครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งระบบเสียงอยู่ เอ่อหน้าห้างไทยวัสดุพี่น้องอยู่เอ่อมีนบุรี ครับ สร้างไพ่ก็จอดรถตู้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณลูกที่เอา เอ่อส้มโอมาฝากครับทีมงานมื้อนี้สร้างไพ่ก็ได้ลูกหนึ่งพี่น้อง ขอบใจลูกเต้าหลายหลายมาทางพุ่นละครับ จากอุดรธานีหรือจาก กาญจนบุรีพุ่นละครับส้มโอเฮาครับ ตอนนี้สถานที่สร้างไพ่ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วครับ เอาลืมปิด <laughs> พอแดดสิส่อง สร้างไพ่ไปถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โอกาส ครับได้มาซอยน้องนุ่งครับเพชรลำเพลินครับ มาพบปะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ห่างได้หายไปไสครับ พี่น้องครับยังอยู่ ครับยังคงเดิมครับ เอ็ม เค Studio ครับพี่น้องครับ อ่า เวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่พี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะออกมาอีกรูปแบบไหนครับของ เอ็ม เค Studio ครับ ก็สิอุบกันไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวสร้างไว้สิว่าเบิ่งรีวิวครับตอนนี้เล่นอยู่ใกล้ เอ่ออันเป็นสะพานทางด่วนบ่บ่สร้างไว้ว่า ครับ อยู่บางพลี โอ้ยบางพลีโทษโทษอยู่มีนบุรีโทษพี่น้อง นะห่าง ครับ ไทยวัสดุ ครับพี่น้อง มาสัมภาษณ์พี่น้อยเฮาโอ้มันลงแห้งเดี๋ยวว่ามันจะขาดเดี๋ยวว่า เป็นไงเฮา ฮ้อนบ่น้อง
สุดยอดครับแถวกรุงเทพ
ครับน้องชายน้องตรงครับมาซอยเหลือกันร่วมด้วยช่วยกันครับกับสร้างไพ่พี่น้องครับ แต่ก่อนน้องตรงกับมิกอยู่หุ่นละครับหัวหน้าใหญ่เฮาหัวใจสิงเฮา
ครับ
หัวหน้าไหมเฮา
ครับ
เอิ้นหัวหน้ารถเนาะ
หัวหน้าครับ
มันติดปากได้เอิ้นหัวหน้ารถ
ก็เอิ้นเอิ้นหัวหน้าแหล้วครับแต่ว่าผมเอิ้นอ้ายครับ
เอิ้นอ้าย
<chuckles>
แต่ก่อนนี่ control mix เสียงอยู่ให้ เริ่มต้นอยู่ครับหัวหน้าไหมไทยเฮาครับน้องโต้งครับน้องโต้ง ที่แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดลำซิ่งมานำกันครับยุคแรกๆเนาะยุคนั้นหลายปีพอสมควร
สุกัญญา ยามาลงครับ
ครับสุกัญญาแหลมมาลงโปรโมชั่นสุกัญญายอดนภายุคนั้นนะครับพี่น้องครับสุดยอดครับยังคิดฮอดคิดถึงอยู่เด้น้องสุกัญญาเฮาก็ได้
แม่นครับ
ครับบ่เห็นกันโดนแล้วครับ อ่าคนรุ่นเก่าสิฮู้ครับเพราะว่าสิเป็นเครื่องเสียงนาแก้วเนาะแก้วซาว
เฮียเฮียแก้ว
อำเภอบรบือเฮา
ครับ ป๋าชาติ
ครับ
นั่น
ฝาชาติแต่ตอนนี้ตู้กำลังสิขึ้นแล้วพี่น้อง ครับนานๆที่จะได้เห็นลุงแขกครับ หงายเงือบหงายเงือบ ครับหลังจากนี้แล้วก็สิเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีบ่ได้ครับมื้ออื่นเล่น อ่า
เพิ่นครับ
อำเภอเพ็ญมื้ออื่นครับมื้ออื่นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ออกจาก อ่าห้างไทยวัสดุ เลิกหกทุ่มตีสามตีสี่ก็เดินทางแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าแดดคักอยู่พี่น้องครับ กับกับโดยน้องหม่องครับ control โดยลุงแขกครับลุงแขกลุงแขกแบกกองหรือแบกสายไฟเฮานี่แหละครับ ครับขอบคุณน้อง ชายหล่าครับที่ขายน้ำแข็งเด้อพี่น้องอยู่ อำเภอบ้านเก่าพานทองเฮาครับ เมื่อคืนระบบเสียงครับก็แก้ระบบกันเทคระบบใหม่ลงครับให้คืนที่สองครับมาฟังเบิ่งครับพี่น้อง อัปเดตเวอร์ชันใหม่ครับน้องโคกส่ง อัปเดตมาให้ครับเวอร์ชันใหม่ของ เอ็ม เค Studio ครับ ถือว่ากลางเดือนของมีนา ครับสิไปเมษาครับพี่น้องครับ ทั้งเซตก็ตู้โลใส่วาเทคและก็กลางแหลมวาเทคครับ ครับ วี ทู พี่น้อง มีคืบหน้าว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกว่าจะเพิ่มออกแบบกันยังไงเดี๋ยวจังค่อยติดตามพี่น้องครับรับรองว่าทีมงานเฮา บ่ได้อยู่คงที่ครับขยับ กะสิขยับเวลาใดพี่น้องฝากติดตามครับ ทั้งนี้ก็คือโตขึ้นแล้วเสียงแหลมครับ ตัวเสียงแหลมพี่น้องเนี่ยเสียงแหลม <laughs> เอ่อเสียงไฮเสียงไฮนี่พี่น้อง น้ำหนักหนักมากนี่พี่น้องหนักหนักหนัก นี่พอต่ำก็เหยียบสามสิบกิโล ประมาณสามสิบกิโลอยู่ดอกพี่น้อง แต่หนักมากครับพี่น้อง อ่ะตอนนี้ลุงแขกขึ้นเรียบร้อยแล้วน้องโต้งกำลังบีออก ครับพี่น้อง ขออภัยได้หลายใส่แว่นตาดำพี่น้องแดดแห้งแดดแดดยี่ดียอมรับว่าแดดคักแดดแน่พี่น้อง อ่ะรอเวอร์ชันต่อไปเด้อพี่น้องรอเวอร์ชันต่อไปตอนนี้มา ทดสอบฟังเสียงครับมือแรงครับโอวาสิเปตกลางแหลมนะครับใสกิ้งนะพี่น้องครับ ขอบคุณขอบน้องธันวาลงน้ำแข็งธันวาเฮาครับบ้านเก่าพันทองครับ บ่ถิ่มบ่ปากันครับพี่น้อง ทีมงานเขาจะใส่เสียงตะเวนครับมื้อนี้ก็ถือว่าสี่โมงเย็นกับสี่โมง แรงว่าไงซะสี่โมงครับติดเครื่องระบบเสียงครับพร้อม ทุกระบบ ก็เร่งกันเต็มที่ครับทุกระบบครับตอนนี้ นัดหมายกันแล้วว่าวันนี้หกโมงครับระบบ ซาวด์ดนตรีต้องได้เซตกันหมดทุกชิ้นครับ จากผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ จากน้องสาวน้องพรอภิรดีครับหลานนีโน่หลานนีน่าครับให้กำลังใจกันพี่น้อง ครับรับรองว่า ครับบ่ถิ่มบ่ปากันครับ สร้างไพ่คือไปหลายวงแท้ครับก็ถามมาก็ซอยกันได้หลายวงครับบ่ว่าสิเป็น วงหลักๆของสร้างไพ่ก็อยู่วัดจนศิลป์อยู่ครับพี่น้องก็ ช่วงแรกก็มาซอยน้องครับก็วางแผนกันซอยกันครับ ซอยกันสิเดินกันในเกมที่ ขาวสะอาดพี่น้อง ครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมกับน้องกับบ่ได้ทิ้งกันครับกับพี่บ้านสายจวดกับน้องคูนกับสายจวดเฮาครับสร้างไพ่ครับมงคลสตูดิโอครับ บ่ทิ้งบ่ปากันพี่น้องครับเคียงข้างกันมา นับแต่ก้าวแรกมานำกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณอีแม่ไปหาอยู่เอ่อหมอชิดสอง ขอบคุณคุณแม่ได้หลายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเพราะว่าสิไปอยู่หมอชิดลูกเต้าหมู่พวกสร้างไพ่แน่ครับ ไปบ้านเก่าพานทองครับ ไปถามข่าวถามข่าวเมื่อคืนก็ไปถ่ายรูปน้ำสร้างไพ่หลายคนอยู่นอน ขออภัยได้หลายบ่ได้พอ เปิดหัวให้หลานแล้วให้นิโน่ขับต่อ <laughs> เพราะว่าบ่นอนบ่ได้ครับมื้อเล่นจากหมอชิดอ่ะเอ่อไปพันบ้านเก่าพานทองครับหลับหาเทื่ออยู่ทางด่วน ให้ว่าเสด็จขึ้นมายามใดสะดุ้งพี่น้องเพราะว่าผวาเลยเพราะว่ามันสูงเนาะ ครับ ก็บ่อยากให้เหตุการณ์อันใดเกิดนำผู้ใดครับสร้างไฟ รู้สึกว่าหลับสะหาเทื่อครับห้าครั้ง หลับแล้วก็วืบขึ้นมา ก็ไปต่อได้ก็วืบอีกครับเพราะว่า จอดก็เส้นเส้นนั้นรู้สึกว่ารถจอดบ่ได้พี่น้องบ่มีหม้องสิจอดบังคับตัวเอง ก็ถือว่าบุญหลายสายยาวครับสร้างไฟก็สาธุคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณปู่คุณย่า เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าครับแม่นางธรณีค้ำดินอยู่ค้ำน้ำให้อยู่บ่ให้ทีมงาน ทุกๆชีวิตนะครับ มนุษย์เพื่อนร่วมโลกครับบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดครับสร้างไพ่ก็ถือว่าได้ถ่ายคลิปนี่ก็ถือว่าได้เตือนครับเตือนสติครับ บ่อยากให้ประมาทสวัสดีครับ <laughs> บ่อยากให้ประมาทพี่น้องสร้างไพ่เอาเรื่องจริงมาเว้าสู่ฟังครับเรื่องจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายครับ หลับก็คือว่าหลับนะครับพี่น้องครับบ่ได้มาแต่งปรุงครับ ให้ว่าขึ้นทางด่วนจั่งใดผวาครับสะดุ้งเลยครับมันสูง ครับ ก็ภาวนาครับเวลาง่วงอีหลีก็จอดซะ แต่ว่าเส้นรู้สึกว่าเส้นทางด่วนไปชลบุรีเนี่ย บ่เห็นหม้องมีหม้องพักรถนะพี่น้อง ครับจำเป็นก็ต้องบืน ครับ จนวินาที <laughs> ถึงเป้างานเป้าหมายครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ให้หลานอยู่ครับได้นอนครับบ่บ่หลับมื้อมื้อเช้านี่กลับมาบ่หลับแต่มื้ออื่นก็ต้องตีรถกลับ มื้อแลงอาจสิบ่เห็นแต่มานั่งอยู่มิกอาจสินั่งแต่หัวตะเวนๆแล้วก็สิหลานมิกครับสร้างไผก็จะไปนอนเด้อเพราะว่าสิเดินทางตีสามนี่ต้องเดินทางขึ้นอุดรธานี ครับ ไปพบพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทางอุดรพุ่นล่ะทางอำเภอเพ็ญครับ ถ้าบ่มีแนวเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็ ฝากติดตามครับ มื้อแลงมาลองมาฟังเสียงครับรู้สึกว่า ปลูกแต่งใหม่ครับน้องโคกส่ง เวอร์ชันใหม่มาให้ครับพี่น้องมาฟังเบิ่งครับมีความแตกต่างจาก เอ่อหมอชิดแล้วก็บ้านเก่าพานทองแล้วก็ไทยวัสดุครับมื้อแลงครับถือว่าคลิปนี้เป็น เอ่อคลิปพิเศษก็ว่าได้พี่น้องครับสร้างไพ่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วก็บ่ค่อยได้ใส่แว่นตานานๆทีครับพี่น้องถือว่าแดด ครับ ถือว่าแดดคักเยอะ <laughs> อ้าวน้องมองกำลังสิเดินครับ ว่ามื้อนี้สิเดินระบบให้ไวให้เร็วครับ เพื่อเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี มาได้เข้ามาแต่หัวเว้นล่ะทุกระบบสิได้แล้วครับ เอาขอบคุณทีมงานครับเพชรลำเพลินครับ ครับยังฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องบ่ถิ่มบ่ปากันครับเว้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะฮักแพงฮักแพงฮักแพง <laughs> เอาน้องมองกำลังเลงครับก็สิไปบุญบ้านวันที่ยี่สิบสามครับทางฝั่งซ้ายเฮา บุญบ้านน้องร่อนบุญบ้านน้องมองพุ่นล่ะครับบ้านโพนแพงพุ่นล่ะครับทางสสปฝั่งซ้ายเฮา อ่ะ ได้บุญกุศลได้หลายน้องมองก็ได้สิกลับ ครับกลับวันที่ยี่สิบสองครับเล่นจากภูผาม่านแล้ว อ่าระบบกำลังจะเติมเข้าไปพี่น้องเติมเข้าไป โดย ทีมงาน น้องโต้งน้องโต้ง บ่ใครได้นั่นเด้พี่น้องบ่ใครได้ มาย่างพอปานใดนะครับเนาะ เอาน้องนุ่งก็สิเหยียบแล้วแหล้วครับทั้งเทิงห้านก็ได้ เร่งกันทุกแผนก อ่าจังใดก็ขอสายมีนไปพ่อก่อนเฮาเครื่องปั้นเข้ามาก็เติมเลยลูก ทุกระบบเลยพี่น้อง ตู้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาฟังเสียงครับเวอร์ชันใหม่ครับ ไม่ ไม่จริงๆครับไม่หมู่ว่านนี่แหละพี่น้อง <laughs> ลองถามลุงแขกเบิ่ง อ่าลุงแขกได้ฟังเสียงหมู่ว่านเป็นอยู่ลุงแขกว่า มี
สุดยอด
เอาว่าสู่พี่น้องฟังในสุดยอดแนวไหนว่ามันปิดแตกแนวไหน
ดัง ดังคัก
ฮะ
นอนบ่ได้เลย
นอนแนวไหน
เดี๋ยวบ่าเดี๋ยวต่อ
<laughs> นะนอนแนวไหนบ่ได้
ว้ายเสียงมันหมดพี่น้อง
เอาเอาสู่พี่น้องฟังกันหน่อยเวอร์ชันใหม่โอ้มันต่อค่าต่ออยู่พี่น้อง
โพดแล้วเสียง
โพดแนวไหน
โพดวันตู้ที่รู้เว้ย
ห่วย
ผู้บาดซะ
สิโพดเดี๋ยวเปิดตู้รู้จังได๋ล่ะ
เสียงเสียงเสียงแหลมของไม่ชัดเจน
เอ่อ
ขึ้น เอา
ฮู้ว่าว่าเป็นหยัง
ตู้ใส่
ได้กินบักแตงโมหวาน <laughs> ตู้นี้มีปัญหา พี่น้อง นะครับพี่น้องลุงแขกการันตีให้เอาบอกพี่น้องกันทางมินบุรีเนี่ยมาให้กำลังใจมาละมาลองฟังเสียงเบิ่งว่าสิ
โอ้ เอาพี่น้องมาแรงกันเลยโยใครก็จะรู้ครับ <coughs> มาฟังเสียงเบิ่ง
เอาเสียง
คันดีคันดีครับดี
ห่วย
เอา
อันดีก็ย่องตัว
บ่ย่องคดีก็ดีแก้ไขตัวเนาะเย่ว่าดีไงเนาะพี่น้อง
อันว่าเสียงดีก็เสียงแหบไปล้ำน้ำโมเตะ
โอ้ย มันขี่จะข้าข้อ
บ่แม่นกินหมูมาเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> มานี่ลงตู้ในแข่งหนึ่งพี่น้องมันก็เทียบเทียบ
อันตามรักหมอลำเก่าวางสิเด้หมอบ่แม่นหมอลำเก่าหมอลำเก่าคนว่าแบบ โอ้นะเนาะขึ้น ขอโทษพี่น้องหน่อยดิเสียงแหบ กินหมู
เบิ่งบ่ได้เฮ็ดเวียกจะเฝ้าจะเฝ้า
เอา
จะเฝ้าซะแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกก่อน
เนาะ เอาพอดีให้พี่น้องในเบิ่งสร้างไว้กับลุงแขกพี่น้อง <laughs> บ่เว้าเรื่องเล่าซะดอกครับตะกี้ไปล่ำเนาะครับไปบ่แม่นไปล่ำดอกเอาเครื่องไปลำซิ่งนี่แหละ มันเป็นสโลแกนนะพี่น้อง โอ้น้องๆขึ้นคำเดียวไอ้ว่าเสียงแหบพะนั่น ไอ้ว่ากินหมู <laughs> ก็ได้เว้าเรื่องขำขันให้พี่น้องได้ฟังได้ เบิ่งนี่แหละครับ เรื่องเล่าที่ประสบการณ์ที่ทีมงานเราผ่านกันมา เป็นไงน้องโต้ง
ครับ
พริกแพงเตี่ย อ่ะกำลังสิจัด เอ่อ power ปิ้นปิ้นท้องเตี่ยน้องละ
อ๋อมาเติม เติมมาอีกสาม เติมอีกสามชั้น
เอา เพิ่มอีกข้างละสามตัว เอาลองมาฟังเบิ่งคือลุงแขกเบิ่งครับพี่น้องครับลองมาฟังเบิ่งมือแรงครับมาติชมครับ เหมือนลุงแขกว่าบอพี่น้องว่าเสียงเป็นจังใด ครับ เดี๋ยวย่างไปฟังทางโน้นครับพี่น้องเสียวตู้ฟังโน้นขึ้นแล้ว ก็รู้สึกว่าทางนี้น่าจะเอ่อเปิดแรงได้แล้วครับมือแรงครับเพราะว่าขยับจากโน่นมา ครับ หันหน้าอาจจะเฉียงไปอยู่ครับพี่น้อง อ่ะหันหน้าเข้าทางเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สร้างไพ่ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อาจสิ บ่ต่อเนื่องปานใดก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับถือว่าทีมงานก็ทำงานรวดเร็วครับไวครับเวทีฉากขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อีกประมาณจัก บ่กี่อึดใจ ก็คงสิเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าสิเป็นฉากระบบแสงระบบจอป้าสวัสดีป้า สู้เต็มที่ครับ ป้า มือแรงมาเนาะ ป้าให้พี่น้องมาได้หลายเนาะ มาส่งทางเขาขึ้นบ้านเขา
ร้านปูนก็ดีนะพี่น้อง
ไปอุดรต่อไปอุดรต่อ ไปอุดรพี่น้องไปอุดร พี่น้องก็ชมว่าเวทีเพชรลำเพลินสวยงามพี่น้องนี่แหละครับ จังใดกะ ติเพื่อก่อนเนาะพี่น้องครับ บางเทื่อติชมกันมาแหละครับเพื่อทีมงานจะได้ปรับปรุงกัน ไปเรื่อยๆที่จริงประสบการณ์ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็มีแล้วแหละครับบางเทื่อก็ ด้วย อุปสรรคเรื่องการทุนทรัพย์แน่พี่น้องเอาตรงๆเนาะนะพี่น้องเนาะ ครับสักมือนึงก็สิปั่นไปเรื่อยๆแหละครับคนเฮาก็เส้นทางชีวิตยังอีกยาวไกล ครับให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านน้องพรครับหลานนิโน่หลานนีน่าครับทีมงาน backstage ทุกคนครับพี่น้องหรือว่าสร้างไพ่ก็อยู่ใน อีกส่วนหนึ่งของวงเพชรลำเพลินครับพี่น้องก็ถือว่าเฮาร่วม ร่วมด้วยช่วยกันมาแต่ใดแต่ไรครับกับน้องนุ่งผู้ใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง ก็สิบ่เว้าหยังหลายใหญ่ห้างดอกพี่น้องก็เว้า อ่าคร่าวๆครับทีมงานก็ ลุยกันแบบแดดต่อแดดโอ้บ่เห็นหงพี่น้อง <laughs> ถอดแว่นตาจักบาทกัน เอาสร้างไว้เสียวไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องก็ ใส่แว่นตาดำเลยมามันมืดแหม <laughs> เอาไม่กำลังใจกันได้หลายครับพี่น้องฮักแพงสวัสดีครับ